ช่วงนิทานสอนใจ หนูน้อยหมวกแดง
ณหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่งมีเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งเธอมักจะใส่หมวกสีแดงที่คุณยายตัดเย็บให้ทุกครั้งที่ออกนอกบ้านจนใครๆก็เรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง และทุกๆวันหนูน้อยหมวกแดงจะต้องนำอาหารและผลไม้ไปให้คุณยายที่อาศัยอยู่ในชายป่าอีกด้านหนึ่ง เธอจึงจัดเตรียมอาหารใส่ในตะกร้าพร้อมกับใส่หมวกสีแดงเพื่อเดินทางไปหาคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงมีเพื่อนที่น่ารักสองตัวคือพี่จ๋อและพี่หมีร่วมเดินทางไปด้วยทุกครั้ง วันนี้เราไปหาคุณยายกันนะคุณยายใจดีจะสอนหนูน้อยหมวกแดงทำขนมด้วยล่ะ เอ้ยจริงเหรอถ้าทำขนมเสร็จอะ <laughs> พี่จ๋อขอกินด้วยนะ <laughs>
อืมห่วงแต่จะไม่ได้กิน เรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวคุณยายจะหิวซะก่อนนะ
อืมจริงด้วยงั้นรีบไปกันเถอะ หนูน้อยหมวกแดงกับเพื่อนก็ออกเดินทางไปหาคุณยาย ระหว่างทางทุกคนรู้สึกเหนื่อยจึงหาที่นั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ริมทาง เฮ้ย พักกันสักครู่หายเหนื่อยแล้วค่อยเดินทางต่อนะพี่หมีพี่จ๋อ หนูน้อยหมวกแดงบอกเพื่อน
อืมพี่ว่าแถวเนี้ยมีอะไรแปลกๆอยู่นะ
พี่หมีสงสัยแล้วมองไปรอบๆ
โอ้ย ฉันว่าพี่หมีอ่ะชอบคิดมากไม่ได้ ฉันน่ะไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลยนี่นา
เจ้าจ๋อตอบทุกคนโดยหารู้ไม่ว่าเจ้าหมาป่าจอมเกเรแอบซุ่มดูอยู่ใกล้ๆนั่นเอง
เอ้ย อาหารในตะกร้านั้น ต้องเป็นของฉันคนเดียว กำลังหิวอยู่พอดีเลย
เจ้าหมาป่าคิดในใจและคิดวางแผนขโมยอาหารในตะกร้าของหนูน้อยหมวกแดง เจ้าหมาป่าอาศัยจังหวะที่หนูน้อยหมวกแดงและเพื่อนๆเผลอ มันพุ่งเข้าไปแย่งตะกร้าจากมือหนูน้อยหมวกแดงทันที
เฮ้ย ตะกร้าเนี้ยต้องเป็นของฉันส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กน้อย
หมาป่าส่งเสียงขู่ เฮ้ย ไม่ได้นี่ตะกร้าอาหารของคุณยายหนูนะ หนูน้อยหมวกแดงบอกเจ้าหมาป่าแต่หมาป่าที่มีรูปร่างผอมแห้งและอดอาหารมาหลายวันก็สู้แรงหนูน้อยหมวกแดงและเพื่อนๆไม่ได้ พี่หมีและพี่จ๋อจึงจับเจ้าหมาป่ามัดไว้ เมื่อเจ้าหมาป่าถูกจับได้ก็รู้สึกสำนึกผิดและเสียใจที่ได้ทำเช่นนั้น
เอ้ย ฉันขอโทษนะที่ทำไม่ดีกับพวกเธอ โอ้ยโอ้ยท้องร้อง หิวจังเลย ไม่ได้กินอาหารมันหลายวันแล้วอ่ะ เองเอง
หนูน้อยหมวกแดงเป็นเด็กมีน้ำใจดี จึงรู้สึกสงสารและเข้าใจว่าที่หมาป่าทำลงไปเพราะความหิว จึงแบ่งอาหารในตะกร้าให้
อืม อ่ะ นี่ ฉันแบ่งให้เธอนะ มีส้ม แล้วก็มีปลาด้วยนะ
หนูน้อยหมวกแดงแบ่งอาหารให้หมาป่า
โอ้โห เธอช่าง มีน้ำใจจริงๆ เธอแบ่งอาหารให้ฉันจริงๆหรอหนูน้อยหมวกแดง เธอจะมีน้ำใจดีเหลือเกิน
หมาป่าซึ้งในน้ำใจของหนูน้อยหมวกแดง จึงขอเป็นเพื่อนและมันก็ขอร่วมเดินทางไปด้วย พร้อมทั้งสัญญาว่าจะไม่เกเรและแย่งของใครอีกเลย ทั้งหมดจึงเป็นเพื่อนกันและร่วมเดินทางเพื่อนำอาหารไปให้คุณยาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กดีมีน้ำใจ ใครๆก็รัก
ช่วงนิทานสอนใจ เรื่องแพะสามตัว
วันหนึ่ง ขณะที่แพะสามพี่น้องเดินหาอาหารกินที่ชายทุ่งใกล้ๆ เมื่อพวกมันมองไปยังหุบเขาเบื้องล่าง มีแม่น้ำสายใหญ่ขวางหน้า อีกฟากหนึ่งเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีที่มีสวนผลไม้และบึงกว้างแสนอุดมสมบูรณ์ แพะจิ๋วซึ่งเป็นแพะน้องเล็กสุดชะเง้อมองไปที่ทุ่งหญ้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วพูดว่า
โอ้ยฉันหิวอ่ะอยากกินแอปเปิ้ลลูกโตๆในสวนฝั่งโน้นจังเลยอ่ะ
แพะแจ๋วซึ่งเป็นแพะตัวกลางก็พูดว่า
ฉันก็เหมือนกัน ทุ่งหญ้าฝั่งเราแห้งแล้ง ไม่มีอาหารอร่อยๆกินแล้วอะ
แพะเบิ้มซึ่งเป็นพี่ใหญ่ก็พูดว่า
ที่ฝั่งโน้นน่ะมีผลไม้เต็มไปหมด น่ากินที่สุดเลย
เช้าวันหนึ่ง แพะจิ๋วทนหิวไม่ไหวคิดจะข้ามไปกินแอปเปิลฝั่งตรงข้ามจึงบอกพี่ทั้งสองว่า
ฉันจะข้ามไปกินแอปเปิ้ลฝั่งโน้นนะ
แพะเบิ้มเตือนว่า
มีทางเดียวที่จะข้ามแม่น้ำไปได้ก็คือ ต้องเดินข้ามสะพานไม้เก่าๆนั่น ที่ใต้สะพานน่ะ เป็นที่อยู่ของยักษ์ตัวใหญ่และก็ดุร้ายมาก หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเลยล่ะ มันน่ะชอบกินเนื้อแพะอย่างพวกเรามากที่สุดเลยนะ
แพะแจ๋วเตือนว่า
รีบไปก่อนที่เจ้ายักษ์จะตื่นขึ้นมาเถอะ
แพะจิ๋วไม่กลัวจึงตัดสินใจเดินไปข้ามสะพานขณะที่แพะจิ๋วเดินมาถึงสะพาน ทันใดนั้นเจ้ายักษ์ก็โผล่หัวขึ้นมาจากสะพานตะคอกเสียงดังว่า
เจ้าแพะเนื้อนุ่ม มาให้ข้าจับกินซะดีๆ <laughs>
แพะจิ๋วอ้อนวอนว่า ได้โปรดอย่ากินฉันเลยฉันน่ะตัวเล็กนิดเดียวเนื้อก็น้อยฉันมีพี่ชายชื่อแพะแจ๋วอุ้ยเขาอะตัวโตและอ้วนกว่าฉันมากเลยนะทำไมไม่รอให้เขาข้ามสะพานมาก่อนล่ะ
อืม
เจ้ายักษ์ทำท่าครุ่นคิดสักครู่แล้วก็ตอบว่า
งั้นก็ได้ เอาละเจ้าไปได้แล้ว
แพะจิ๋วดีใจรีบวิ่งปรุดข้ามสะพานไม้ไปอย่างรวดเร็ว แพะจิ๋วจึงได้ข้ามแม่น้ำมาถึงทุ่งหญ้าเขียวขจีและได้กินแอปเปิ้ลลูกโตหวานกรอบสมใจได้วิ่งเล่นสนุกสนาน แพะแจ๋วมองเห็นแพะจิ๋วข้ามฟากไปได้อย่างปลอดภัยจึงคิดจะข้ามฟากไปอยู่ด้วย ขณะที่แพะแจ๋วเดินทางมาถึงกลางสะพาน ทันใดนั้น ยักษ์ก็โผล่หัวขึ้นมาจากใต้สะพานตะคอกถามเสียงดังว่า
ใครมาทำเสียงดังบนสะพานของข้า อ๋อ เจ้าแพะตัวโตเนื้อหอมมาให้ข้าจับกินซะดีๆ
แพะแจ๋วอ้อนวอนว่า
ได้โปรดอย่ากินฉันเลยนะ ฉันน่ะตัวเล็ก เนื้อก็น้อย
ฉันมีพี่ชายอยู่ตัวหนึ่งนะ ชื่อแพะเบิ้มอ่ะเขาตัวโตแล้วก็อ้วนกว่าฉันมากเลย ทำไมไม่รอเขาข้ามมาก่อนล่ะ
ยักษ์ทำท่าคิด สักครู่จึงตอบว่า
งั้นก็ได้ เอาละ เจ้ารีบไปได้แล้ว
แพะแจ๋วกระโดดดีใจรีบวิ่งข้ามสะพานไปอย่างรวดเร็วจึงได้ข้ามแม่น้ำมาถึงทุ่งหญ้าที่มีต้นไม้ร่มรื่นลมพัดเย็นสบายได้กินหญ้าเขียวรสหวานและพักผ่อนนอนเล่นอย่างสบายใจ แพะแจ๋วและแพะจิ๋วต่างก็มีความสุขสนุกสนานทุกวัน แพะเบิ้มมองเห็นแพะแจ๋วข้ามฝั่งไปได้อย่างปลอดภัยจึงคิดจะไปอยู่กับน้องทั้งสองด้วย แพะเบิ้มเดินทางมาถึงกลางสะพาน ทันใดนั้น ยักษ์ก็กระโดดขึ้นมายืนขวางหน้าตะคอกถามเสียงดังว่า
ใครมาทำอะไรเสียงดังบนสะพานข้า
แพะเบิ้มตอบว่า
ฉันเองจ้า ฉันคือแพะเบิ้มที่ตัวใหญ่ที่สุด
ยักษ์พูดว่า
เจ้าแพะเบิ้ม โอ้โห มาให้ข้าจับกินซะดีๆ
แพะเบิ้มไม่รู้สึกตกใจกลัวยักษ์จึงตอบว่า
เจ้ายักษ์น่าเกลียด ฉันไม่กลัวเจ้าหรอก
แพะเบิ้มก้มหัวลง ยื่นเขาโง้งใหญ่ไปข้างหน้า และพุ่งเข้าชนเจ้ายักษ์เต็มแรง ร่างของยักษ์ลอยละลิ้วตกสะพานลงไปในแม่น้ำและจมหายไปในที่สุด จากนั้นแพะเบิ้มก็ข้ามสะพานไปหาน้องชายทั้งสองได้อย่างปลอดภัย จากนั้นเป็นต้นมา แพะสามพี่น้องก็อยู่ด้วยกันในทุ่งหญ้าแห่งใหม่นี้อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฉลาดและความกล้าหาญทำให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้
ช่วงนิทานสอนใจ เรื่อง
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่ใกล้กับร้านขายของชำระหว่างที่เล่นกันอยู่นั้นเด็กคนหนึ่งเตะลูกบอลไปถูกไหน้ำผึ้งใบหนึ่งตกลงมาแตก
พวกเราหนีเร็วไหน้ำผึ้งแตกแล้วเดี๋ยวโดนป้าว่าแน่เลย
เด็กผู้ชายคนหนึ่งร้องบอกเพื่อนๆ พวกเด็กๆกลัวจะถูกเจ้าของร้านลงโทษจึงพากันวิ่งหนีหายไปหมด ไหน้ำผึ้งที่แตกอยู่นั้นทำให้น้ำผึ้งที่อยู่ข้างในไหลออกมานองเต็มที่พื้นด้วยกลิ่นหอมของน้ำผึ้งที่ลอยไปไกลไม่นานนักก็มีแมลงวันสองสามตัวซึ่งได้กลิ่นน้ำผึ้งก็บินวนเวียนอยู่ใกล้ๆไหน้ำผึ้งที่แตกเพื่อที่จะดื่มกินน้ำผึ้งนั้น
นี่น้ำผึ้งนี่นา เอ้ยวันนี้พวกเราโชคดีแล้วล่ะ
แมลงวันตัวหนึ่งร้องบอกเพื่อน
ฉันไม่รอแล้วนะ ขอกินก่อนละ เดี๋ยวแมลงวันตัวอื่นๆมาฉันจะอดกิน
แมลงวันอีกตัวพูด เสียงบินของพวกมันและกลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งทำให้แมลงวันตัวอื่นๆพากันมายังบริเวณนั้น เมื่อมาถึงเหล่าแมลงวันต่างพากันลงไปดื่มกินน้ำผึ้งที่ไหลนองอยู่นั้นทันที พวกมันดื่มกินน้ำผึ้งอย่างตะกละตะกลาม ขณะนั้นก็มีแมลงวันสูงอายุตัวหนึ่งบินผ่านมาเห็นเข้ามันจึงร้องเตือนว่า
พวกเจ้าดื่มกินน้ำผึ้งอย่างเงี้ยอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้นะ เพราะถ้าปีกของพวกเจ้าเปื้อนน้ำผึ้งที่เหนียวเหนอะหนะนั่นเข้า พวกเจ้าก็จะไม่สามารถบินได้นะ
เมื่อแมลงวันตัวอื่นๆได้ยินก็ต่างพากันหัวเราะเยาะและแมลงวันหนุ่มตัวหนึ่งก็ตอบกลับไปว่า
โถ พวกเรายังเด็กและแข็งแรง คงไม่เป็นอย่างที่ท่านพูดหรอกนะ
เมื่อเห็นว่าไม่มีใครสนใจคำเตือนแมลงวันสูงอายุตัวนั้นจึงบินจากไปและรู้สึกสงสารพวกแมลงวันเหล่านั้นที่อาจจะเจออันตรายที่ไม่ยอมเชื่อฟังคำเตือนของตน พวกแมลงวันก็ยังคงกินน้ำผึ้งอย่างตะกละตะกรามและไม่สนใจถึงอันตรายที่จะตามมา เมื่อเวลาผ่านไปขาและปีกของแมลงวันผู้ตะกละก็เริ่มติดน้ำผึ้งนึบนับขยับไม่ได้ แมลงวันตัวหนึ่งร้องขึ้นมาว่า
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยฉันยกขาไม่ได้เลยอะ
โอ้ยอุ้ยอึบอึบโอ้ยปีกฉันติดหนึบเลยอ่ะอึบโอ้ยฉันบินไม่ไหวแล้วอ่ะช่วยฉันด้วย
แมลงวันที่อยู่ใกล้กันร้องขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นเราน่าจะเชื่อคำเตือนของผู้ใหญ่นะ แล้วตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะพวกเรา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
พวกมันจึงดิ้นรนจนหมดแรงและสำลักน้ำผึ้งตายไปทีละตัวทีละตัวจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ประมาทไม่ฟังคำของผู้ใหญ่หรือมีประสบการณ์มักจะพบกับความหายนะ
ช่วงนิทานสอนใจ
ณทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งยังมีวัวตัวหนึ่งเดินหาอาหารกินอยู่ในทุ่งนาที่มีน้ำเจิ่งนองและมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเจ้าวัวก็ค่อยๆเล็มหญ้าไปเรื่อยๆและที่ทุ่งนาแห่งนี้เองก็ยังมีลูกอึ่งอ่างหลายตัวกำลังเล่นน้ำอยู่อย่างเพลิดเพลิน ระหว่างที่วัวเดินเล็มหญ้ากินวัวตัวนั้นก็เดินไปเหยียบถูกลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมด โดยที่มันไม่ได้เจตนาเพราะวัวมองไม่เห็นลูกอึ่งอ่างซึ่งตัวเล็กมาก อย่างไรก็ตามมีลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่งรอดตายมาได้มันตกใจมากและกระโดดหนีอย่างรวดเร็ว มันจึงรีบไปหาแม่ของมันและร้องบอกว่า
<laughs> โอ้โหแม่จ๋าแม่จ๋าขณะที่พวกเรากำลังเล่นกันอยู่มีสัตว์ตัวใหญ่โตมหึมาตัวหนึ่งนะเดินมาเหยียบพวกเราอ่ะตายไปเกือบหมดเลย
ลูกอึ่งอ่างเล่า ตัวมันใหญ่มากเหรอลูก แม่อึ่งอ่างถาม
มันตัวใหญ่มากเลยครับแม่
ลูกอึ่งอ่างเล่าพร้อมกับทำท่ากางแขนออกเพื่อให้เห็นว่าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมลูก
แม่อึ่งอ่างย้ำพร้อมกับพองตัวออก
ตัวมันใหญ่กว่านี้อีกครับแม่
ลูกอึ่งอ่างตอบ
อืมอืมงั้น ใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมลูก
ว่าแล้วแม่อึ่งอ่างก็พองตัวให้โตขึ้นอีก
ขนาดนี้ยังไม่ถึงครึ่งของตัวมันเลยอะแม่
ลูกอึ่งอ่างบรรยายแม่อึ่งอ่างนึกโมโหจึงพูดว่า
เอา แม่จะพองตัวให้โตกว่านี้อีก
แล้วมันก็พยายามพองตัวขึ้นอีก ลูกอึ่งอ่างเห็นแล้วก็ส่ายหัวพูดว่า
มันตัวโตกว่านี้อีกอะแม่
แม่อึ่งอ่างจึงพยายามพองตัวไปเรื่อยๆให้โตที่สุดเท่าที่มันจะทำได้
อือ ตัวโตแค่นี้ใช่ไหมลูก
แม่อึ่งอ่างถามอีกขณะเดียวกันมันก็พองตัวออกไปอีก
ขนาดเนี้ยก็ยังเล็กกว่าตัวมันอีกเยอะเลยครับแม่
ลูกอึ่งอ่างพูดพร้อมทำท่าทางให้ดูอีกแม่อึ่งอ่างยิ่งรู้สึกโมโหมากขึ้นจึงพูดว่า
เออ งั้นคราวนี้แม่จะพองตัวให้โตกว่านี้อีกรับรอง ต้องตัวเท่ามันแน่ๆ
แล้วมันก็พยายามพองตัวขึ้นอีกลูกอึ่งอ่างเห็นแล้วก็ส่ายหัวแม่อึ่งอ่างจึงพยายามพองตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้โตที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ พลันก็มีเสียงดังขึ้น แล้วแม่อึ่งอ่างก็ล้มตึงไปเพราะท้องแตกตายนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะทำการสิ่งใดต้องรู้จักประมาณตัวเอง
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ
ช่วงนิทานสอนใจ เรื่องฮันเซลกับเกเทล
นานมาแล้วที่บ้านชายป่าแห่งหนึ่งมีชายตัดฟืนอาศัยอยู่กับลูกชายชื่อฮันเซลและลูกสาวชื่อเกรเทล ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปนานแล้ว ต่อมาชายตัดฟืนได้แต่งงานกับหญิงคนหนึ่งแม่เลี้ยงคนใหม่ไม่ชอบลูกๆของชายตัดฟืนเธอเลยใช้ให้ฮันเซลและเกรเทลทำงานบ้านสารพัด ต่อมาครอบครัวยากจนลงไม่มีเงินและอาหารก็ไม่เพียงพอ แม่เลี้ยงจึงพูดกับชายตัดฟืนว่า เราเลี้ยงเด็กๆไม่ไหวแล้วนะ ต้องเอาเด็กสองคนไปทิ้งในป่าแล้วล่ะ ชายตัดฟืนจึงพูดว่า
ไม่ได้หรอก ฉันรักลูกฉันมากนะ
แม่เลี้ยงใจร้ายไม่ฟังและสั่งให้ชายตัดฟืนพาเด็กทั้งสองไปปล่อยป่าในวันรุ่งขึ้น ฮันเซลและเกรเทลซึ่งแอบอยู่ข้างประตูได้ยินเรื่องทั้งหมดเกรเทลร้องไห้เสียใจฮันเซลปลอบน้องว่า
อย่าร้องไห้เลยนะ อยู่กับพี่อะไม่ต้องกลัวหรอก
กลางดึกฮันเซลแอบออกไปเก็บก้อนหินสีขาวใส่กระเป๋ากางเกงจนตุง เสร็จแล้วก็รีบกลับมานอน เช้าวันต่อมาพ่อพาฮันเซลและเกรเทลเข้าไปตัดฟืนในป่า ระหว่างทางฮันเซลแอบหย่อนก้อนหินไว้ตามทาง เมื่อถึงกลางป่าชายตัดฟืนพูดขึ้นว่า
ลูกๆนั่งรอพ่ออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อมา
ฮันเซลและเกรเทลรู้สึกเหนื่อยมากจึงเคลิ้มหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเป็นเวลาค่ำแล้ว ฮันเซลปลอบน้องว่า
ไม่ต้องกลัวหรอก ดูนั่นสิ เราจะเดินตามก้อนหินนั่นไป ก็จะกลับบ้านได้แล้ว
ฮันเซลและเกรเทลพากันเดินตามก้อนหินสีขาวเรื่อยมาจนถึงบ้าน แม่เลี้ยงโกรธมากที่เห็นฮันเซลและเกรเทลกลับมาบ้านได้เอง คืนนั้นแม่เลี้ยงก็เลยพูดกับชายตัดฟืนว่า ต้องเอาเด็กสองคนไปปล่อยทั้งในป่า คราวนี้ไปให้ไกลกว่าเดิมนะ พวกเราอ่ะกำลังจะอดตายอยู่แล้วรู้ไหม แม่เลี้ยงจับเด็กๆขังไว้ในห้องเพื่อรอให้ถึงวันพรุ่งนี้จะได้นำไปปล่อยในป่าอีก รุ่งเช้า แม่เลี้ยงเตรียมขนมปังป่นใส่ถุงให้ฮันเซลและเกรเทลเป็นอาหารกลางวัน เด็กสองคนเดินตามพ่อเข้าไปในป่า ขณะที่เดินไปฮันเซลแอบโรยขนมปังป่นไว้ตามทาง พ่อพาฮันเซลและเกรเทลเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม แล้วพ่อก็พูดขึ้นว่า
พ่อกับแม่จะไปหาฟืน ลูกๆรอพ่ออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะมารับกลับบ้าน
เด็กๆรอพ่อจนหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าค่ำแล้ว ฮันเซลพาเกรเทลเดินหาขนมปังป่นที่เขาโรยไว้ แต่ก็ไม่พบ เพราะว่าสัตว์และฝูงนกมาจิกกินหมด ทั้งสองเดินวนเวียนไปมาจนหลงป่า รู้สึกหิวและเหนื่อยมาก ทันใดนั้น ฮันเซลก็มองเห็นบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านประหลาดที่มีหลังคาทำด้วยขนมเค้ก ผนังบ้านทำด้วยขนมปังกรอบ หน้าต่างทำด้วยช็อกโกแลตแท่งใหญ่ ทั้งสองพี่น้องดีใจมาก ทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออก หญิงชราหน้าตาน่าเกลียดเดินออกมา สวัสดีจ้ะหนูน้อย คงหิวมากสินะ เข้ามาสิเข้ามา เข้ามากินอาหารข้างในก่อนสิจ้ะ มีอีกตั้งเยอะแยะเลยนะ ฮันเซลและเกรเทลไม่รู้เลยว่าที่จริงแล้ว หญิงชราใจดีก็คือแม่มดใจร้ายที่ชอบจับเด็กกิน วันต่อมาแม่มดจับฮันเซลไปขังไว้ในกรงและบอกว่า เจ้าอะผอมเกินไปต้องเลี้ยงให้อ้วนก่อนแล้วค่อยกิน
แม่มดบังคับให้เกรเทลทำงานบ้านและนำอาหารไปให้ฮันเซลกิน ทุกๆสามวันแม่มดจะไปที่กรงขังและสั่งว่า ไหน ยื่นแขนออกมาสิ ฮันเซลรู้ว่าแม่มดแก่สายตาฝ้าฟางมองเห็นไม่ชัดแน่จึงยื่นกระดูกไก่ให้แม่มดจับแทน แม่มดพูดว่า อืม ยังผอมอยู่เอ้าให้อาหารเพิ่มอีก หลายวันผ่านไปแม่มดรู้สึกหงุดหงิดมากที่ฮันเซลยังไม่อ้วนขึ้น แม่มดจึงสั่งเกรเทลว่า เฮ้ย วันนี้ข้าจะกินพี่ชายของเจ้าสักทีไปไปจุดฟืนและดูสิว่าเตาร้อนหรือยัง เกรเทลพูดว่า เฮ้ยหนูเปิดประตูเตาไม่ไหวหรอกค่ะ แม่มดตวาดว่าเฮ้ยแค่นี้ก็ทำไม่ได้ดูไว้ซะฉันจะทำให้ดู พอแม่มดเปิดประตูเตาเกรเทลได้โอกาสผลักแม่มดเข้าไปในเตาไฟที่ลุกโชนแม่มดถูกเผาจนตาย จากนั้นเกรเทลก็นำกุญแจไปช่วยฮันเซลออกมาจากกรงทั้งสองไปที่ห้องของแม่มดได้พบแผนที่เหรียญทองและเพชรพลอยมากมายฮันเซลและเกรเทลช่วยกันนำสมบัติใส่หีบและรีบเดินทางกลับบ้านตามแผนที่ทันที ไม่นานนักฮันเซลและเกรเทลก็เดินทางกลับถึงบ้านชายตัดฟืนดีใจมากที่เห็นลูกๆกลับมาสามพ่อลูกกอดกันด้วยความรักและคิดถึง ชายตัดฟืนขอโทษลูกๆแล้วบอกว่าแม่เลี้ยงทนลำบากไม่ไหวหนีไปแล้ว นับจากนั้นฮันเซลและเกรเทลก็อยู่กับพ่ออย่างมีความสุขมีเงินทองมากมายไม่ยากจนอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแก้ไขด้วยสติปัญญาทำให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคได้
ช่วงนิทานสอนใจ เรื่องสุนัขในรางหญ้า
ในชนบทแห่งหนึ่งมีชาวไร่ครอบครัวหนึ่งเลี้ยงสุนัขเอาไว้ตัวหนึ่งชื่อเจ้าจุก เพื่อให้คอยเฝ้าไร่สุนัขตัวนี้ดุและไม่เกรงกลัวใครเลยและเป็นสุนัขที่นิสัยไม่ดีมันจึงไม่มีสุนัขตัวไหนอยากมาเล่นด้วย บ่ายวันหนึ่งเจ้าสุนัขเดินผ่านคอกเลี้ยงวัวมันเห็นมีหญ้าแห้งอยู่เต็มรางเจ้าสุนัขจึงเกิดความคิดขึ้นมาทันที
อืม รางหญ้านี่ท่าทางจะนุ่มดีนะ ฉันว่ายึดเป็นที่นอนของเราเลยจะดีกว่า
แม้ว่ามันจะรู้ดีว่าหญ้าแห้งเหล่านั้นถูกเตรียมไว้เพื่อเป็นอาหารเย็นสำหรับวัวแต่เจ้าสุนัขจุกก็ไม่สนใจหยุดแวะพักนอนในรางหญ้านั้นยึดเป็นที่นอนของตนเองทันที เมื่อวัวถูกต้อนเข้าคอกในยามเย็นก็พากันตรงไปที่รางหญ้าทันทีกลิ่นหอมหวานของหญ้าแห้งชวนให้วัวที่กำลังหิวต่างเดินตรงมาเพื่อที่จะมากินอาหารของพวกมันแต่แล้ววัวตัวหนึ่งก็ส่งเสียงร้องดังขึ้นมาพร้อมกับสะบัดหัวไปมาด้วยความเจ็บปวด
โอ้ย โอ้ย ฉันโดนอะไรกัดก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ย เจ็บจังเลย
ที่แท้เจ้าวัวก็ถูกเจ้าสุนัขที่นอนอยู่ในรางหญ้านั้นงับเข้าให้ที่ปลายจมูกนั่นเอง
สมน้ำหน้า ใครให้เจ้าบังอาจมายุ่งกับของของฉัน
ไม่เพียงเท่านั้นเจ้าสุนัขยังแยกเขี้ยวคูไม่ให้วัวเข้ามาใกล้รางหญ้าที่มันยืนอยู่ วัวตัวอื่นๆต้องพากันถอยห่างออกจากหญ้าแห้งนั้นๆทั้งๆที่พวกมันรู้สึกหิวมากเจ้าวัวตัวหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
มันเป็นอาหารของพวกเราต่างหาก ไม่ใช่ของเจ้าซะหน่อย
ฉันยึดเป็นที่นอนแล้วอ่ะ ใครก็ห้ามยุ่ง
ส่วนเจ้าสุนัขคอยเห่าไล่ไม่ให้วัวตัวไหนๆมากินหญ้าแห้งได้ พวกวัวจึงต้องถอยออกไปดูท่าทีอยู่ห่างๆเพราะกลัวโดนกัด เจ้าสุนัขยังคงทำเป็นไม่สนใจและคอยข่มขู่ไม่ให้วัวเข้าไปกินอาหารได้พวกวัวต้องพากันถอยห่างจากรางหญ้ามันทั้งหิวทั้งกลัวจะถูกทำร้ายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะเจ้าสุนัขไม่ยอมลุกออกจากรางหญ้าที่เป็นที่ใส่อาหารของพวกวัว พวกวัวได้แต่บ่นพึมพำพึมพำ โอ้พวกเราจะทำยังไงดีล่ะอาหารของพวกเราอ่ะเจ้าสุนัขก็กินไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมให้พวกเรากินเลย
เจ้าสุนัขนิสัยไม่ดี แบบเนี้ยถึงทำให้ไม่มีสุนัขตัวไหนมาคบเป็นเพื่อนเลย
ถ้าเจ้านายรู้เข้าอ่ะฉันว่าเจ้าสุนัขต้องโดนทำโทษแน่นอนเลยเนาะ
ดูเอาเถอะ พวกเราถูกเจ้าสุนัขกัด และกันไม่ให้กินหญ้า ทั้งๆที่หญ้านั่นน่ะก็ไม่ใช่อาหารของมันเลย
วัวตัวหนึ่งเปรยขึ้น และนี่ก็คือที่มาของคำเปรียบเปรยสำหรับคนที่ไม่ยอมให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่คนนั้นนั้นเองก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ว่าสุนัขในรางหญ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ทำตัวเป็นสุนัขในรางหญ้าย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาของคนอื่น